คอลัมนิสต์สายอนุรักษ์นิยมที่สนับสนุนทรัมป์หัวชนฝาเลยเนี่ยนะฮะเขาก็ฟันธงนะครับเขาบอกครั้งนี้ทรัมป์จะชนะได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับฟ้าลิขิตเท่านั้น ถ้า ไบเดนมาเนี่ยมันจะทำให้มีความเสถียรมากกว่าของทรัมป์นี่บุบวาบนะฮะเราก็
ตามสไตล์เขา
งงมือตามสไตล์นะครับแล้วมันก็บรรยากาศมันมันทำให้เกิดความตึงเครียดในความสัมพันธ์นะครับระหว่างมหาอำนาจ
ตามสไตล์
สองประเทศเนี่ย
จับตาศึกชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐ สองพันยี่สิบ การต่อสู้ระหว่างโดนัลด์ทรัมป์จากรีพับลิกันกับโจไบเดนจากเดโมแครต วิเคราะห์เส้นทางสู่ทำเนียบขาว ใครมีโอกาสคว้าชัยชนะมากกว่า การเลือกตั้งครั้งนี้จะมีผลต่อโลกและประเทศไทยอย่างไร ร่วมไขคำตอบ Unlock กับศาสตราจารย์กิตติคุณดรชัยวัฒน์ค้ำชู ใน The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัว